ส่องบ้านหรูเมฆวินัย หลังประกาศขาย หนึ่งร้อย ล้าน มีครบทุกอย่าง แปด ห้องนอน สิบสาม ห้องน้ำ เมฆวินัยประกาศขายบ้านหรู หนึ่งร้อย ล้าน มีครบทุกอย่าง แปด ห้องนอน สิบสาม ห้องน้ำ เนื่องจากเมฆวินัยไกรบุตรต้องต่อสู้กับโรคตุ่มน้ำพองมาอย่างยาวนานหลายปี ซึ่งเมฆก็พยายามรักษาอย่างมีวินัยมาตลอด อีกทั้งยังมีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวมีอาการดีขึ้น จนสามารถกลับมาใช้ชีวิตเกือบจะปกติได้แล้วทว่าจู่ๆตัวโรคก็กลับมากำเริบอีกครั้ง ส่งผลทำให้เจ้าตัวขาดรายได้ ด้านงานแสดงไป ตอนนี้ยึดอาชีพพ่อค้าออนไลน์ เพื่อจุนเจือครอบครัว ทั้งนี้เมฆวินัยไกรบุตรยืนยันหนักแน่นว่า เจ้าตัวจะไม่ขอรับบริจาคเงินเด็ดขาด แม้จะทำงานในวงการบันเทิงไม่ได้ เขาก็พยายามหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว ทำมาหากินขายของออนไลน์ ซึ่งใครอยากจะช่วย ก็ให้มาอุดหนุนคอลลาเจน หรือช่วยซื้อสินค้าที่เจ้าตัวได้ทำการไลฟ์ขาย ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆแทน ทว่าล่าสุดได้โพสต์คลิปในแอปพลิเคชัน TikTok ว่าด้วยเรื่องการประกาศขายบ้านหรูในพัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งเจ้าตัวระบุว่าประกาศขายบ้านในราคา หนึ่งร้อย ล้าน มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งไร่ครึ่ง พร้อมทั้งบอกว่าบ้านหลังดังกล่าว เป็นบ้านของพ่อบุญธรรมชาวเยอรมัน โดยเมฆได้อธิบายว่า ผมมีบ้านที่พัทยา เป็นบ้านพ่อบุญธรรม อยู่ในพระตำหนักซอยห้า เนื้อที่ประมาณไร่ครึ่ง เป็นบ้านโครงสร้างแบบเยอรมัน ขายในราคา หนึ่งร้อย ล้านบาท พร้อมที่ดิน ใครสนใจทักมาได้ ห่างจากพระตำหนักประมาณ หนึ่งร้อย เมตร โครงสร้างดี มีสระว่ายน้ำ มีห้องนอน แปด ห้อง ห้องน้ำ สิบสาม ห้อง จอดรถได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คัน ใครสนใจทักมาได้ นอกจากนี้ วินัยยังได้พาเดินดูภายในบ้าน ซึ่งภายในตกแต่งอย่างดีและสวยงาม สะอาดสะอ้าน ก่อนจะไปดูด้านนอก ซึ่งเป็นที่จอดรถและสระว่ายน้ำ ส่วนตัวบ้านนั้นเป็นสีขาว บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ เรียกได้ว่าคุ้มค่าราคา หนึ่งร้อย ล้านจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ